ดึงก็ทั้งหนา
ของเขาดีจริงครับ
พี่เล่
มาไวมาก
ขี้แตกแล้วหนึ่ง
เป็นวนวายไว้
นี่นะครับเราก็ซื้ออะไรบ้างครับ มีรสอะไรบ้างครับ
11ห่อ
11 ห่อนะครับ
อะไรช่างมันเถอะกินปนกัน ท้องเสียก็
นั่นแหละ
เออ
เอาสวัสดี
ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
<laughs> เอาวันนี้ทำอะไร
เราก็มาอยู่กับ GAPTA Channel เหมือนเดิม
วันนี้ก็พี่เลนนะครับ ตื่นเช้ามาไม่กินข้าวเลยหาเรื่องท้องเสียแล้วไอ้แกมันซื้อมานี่ทั้งหมด2 4 6 8 10 11 ซองนะครับ หลายๆยี่ห้อมันจะเอามารวมกัน เราไปดูกันนะว่ามันจะกินได้หรือเปล่า
อยากรู้ว่ารสชาติยังไง
ไปกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลยดีกว่า
ก็เราเอาไปให้ป้าแกต้มให้กันเลยดีกว่าครับไป
ดูตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ มาม่า11 ห่อของเรา
ใช่ครับ เนี่ยครับหน้าตาใช่ไหมครับ
เด็กใส่หมูด้วย หิวเลยมาดูหิวเลยโอ้ยเล็บดำเลย
น่ากินจริงๆครับ เดี๋ยวรอใส่เครื่องปรุงเสร็จ เดี๋ยวรอให้ดูหน้าตาครับ
ไม่แกะใส่เลยดีกว่า
จะได้รับ
เออ แกะเลย
นี่ของอะไร
คนยัง
คุกเลยคุณคุกเลยเอาเชฟ
มา เจ๊มาหันมา
กูอยาก
คนเลย
ดูตอนนี้
ก็เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าครับ
ชิมไหมเหรอ
ชิมเลยครับ นี่ครับ
โอ้ยแย่
มาม่า11รสนะครับ ก็ได้อยู่นะครับผมว่า
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้เลยแต่ผมคิดว่าจะเค็มนะครับแต่ว่า พอคนปุ๊บ
ก็มันก็
กลมกล่อม
ใช่
อร่อยอยู่นะเว้ยจ้า
มึงหิวหรือเปล่า
เป็นไงครับรสชาติ
ก็
ก็
เค็ม
โอ้เค็ม ดูหมดแล้วนะครับจานแรก
อร่อยนะครับทุกคน
ดึงก็ทั้งหนา
ของเขาดีจริงครับ
พี่เล่
มาไวมาก
ขี้แตกแล้วหนึ่ง
เป็นวนไว้
สุดไหมครับ
สุดครับขี้สุดเลยครับ เอ๊ะให้แบบให้มีเสียง
นี่นะครับเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับเนี่ยครับดู
โอ้
เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์
ASRM นะ
เมียมึงอยู่ไหม
ไม่ดู
ไม่เคยดูสักคลิป
เออ
ทำไมวะ
มันเครียดกูไง
ไม่ชอบไงแบบสนใจไม่สนใจเมียไง
ไม่มึงก็ลองท้าทายดูเลย
เวลากูแชร์คลิปอะไรลงแม่ง ไม่เคยดูแบบกูเข้า กูมี YouTube มันใช่ไหมล่ะแล้วกูเข้าไปดูมันอะมันไม่เคยดูของกูเลยนะเว้ย
บัญชี YouTube นะ
แบบไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แบบคลิปก็ขึ้นมาของมันอะ
กดซับไหม
ฮะ
กดซับไหม
กด sub เลยไม่กด
กด ครับคนดู
โอ้ตอนนี้ก็ถึงจะต้องดมยาดมเลยครับ
หอมมาดิ
เหม็นขี้ไอ้ตาครับ
ได้ของอยู่ได้ของอยู่ ตอนนี้กินเหลืออยู่จานหนึ่งของผมนะครับกินได้หมด
ครับ
ท้องเสียกันไปทั่วหน้าไอ้ทีนี้ก็ดูดน้ำแม่งนั่นแหละ ผม
ก็
เป็นไงบ้างผมประกอบการ
ขี้แตกสนุกดีครับ ก็
ที่แตกรอบวง
ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้คนท้องเสีย อาจจะ
ใช่ครับ
ตายก็ได้ครับ
ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ
สวัสดีคนดูครับ
ขอบคุณครับ